ครับนะฮะสวัสดีครับนะฮะน้อง อ้อนโอ้โหนะฮะหน้าโหดกันนี้ชื่ออ้อนเลยแหละฮะ อ้อนอะไรฮะอ้อนสอเสือ อ้อนสันมือ <laughs> อ้อนจริงอ้อนจังนะฮะน่ารักจริงๆนะครับนะเดินทางมาจากไหนฮะ
อ้อมใหญ่สามพรานครับ
อ้อมใหญ่สัมพันธ์นะฮะวันนี้โทรหาพี่อยู่เลยนะฮะเฮ้ยนี่เราผูกอะไรนะฮะถุงมือพี่ฮะนี่เธออ๋อทำเป็นโบ นะฮะกล้องเห็นใช่ไหมฮะแต่ทำเป็นโบด้วยนะฮะครับ ครับมาจากอ้อมใหญ่สามพัน มีโปรแกรมมาเจาะนมกับพี่นะฮะสองข้างนะฮะขอดูหน่อยครับนะฮะมิมๆเลยครับนะฮะ นมหัวนมใหญ่มากฮะหัวนมเหมือนผู้หญิงเลย นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่โสดนะฮะ มีเมียแล้วใช่ไหม พี่ขอดูหน้าเมียหน่อยนะครับนะฮะ ขอดูหน้าเมียหน่อยครับคนนี้นะฮะ ทำไมพี่แจ็คถึงรู้ครับเพราะพี่ผ่านวงการ เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์มาเยอะนะฮะนะทำคุยทำอะไรมาเยอะนะฮะทุกอย่างเลยที่พี่แจ็คทำนะฮะนะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับนะฮะเป็นเรื่องของความรักกัน เรารักเขาก็ไม่ว่านะฮะเราเป็นลุกหรือเป็นรับ ลุกใช่ไหมฮะนนรับใช่ไหม ชื่ออะไรชื่ออะไร น้องเต้นะฮะ พี่ถามจริงเหรอเวลาโดนยิ้มเนี่ยมันเจ็บไหมฮะ
อะไรนะ
โดนยิ้มมายิ้มเจ็บไหม จะให้บอก <laughs> เดี๋ยวมีโครงการจะไปฝังมุกกับพี่อยู่ใช่ไหมใช่ไหมฮะจะไปฝังมุกเลยนะฮะรับปากพี่นะอ้อนนะเจอกันนะฮะ15 เมตรสำหรับเรานะนะ <laughs> นะฮะน่ารักจริงๆเอาละวันนี้เราสัมภาษณ์กันพอสมควรแล้วฮะมีลูกมีเมียมีอะไรเรียบร้อยนะฮะนะเราก็จะมาเจาะนมกันนะฮะเอาเดี๋ยวพี่ขอวัดก่อนขอไฟมาครับนะฮะเอาลุยเลยครับนะครับ คือเจาะให้ตรงที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วหัวนมคนเวลาเจาะมันจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่เอาละมันไม่สวยฮะขอให้เจาะเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะเจาะไปเยอะแล้วครับว่ามันไม่สวยโอเคฮะเอาละนะพร้อมนะครับนะครับนะฮะมาดูวิธีการเจาะครับนะฮะคันนี้ บอกได้เลยว่าหัวนมเจ็บครับนะฮะแต่น้องอ้อนจะไม่เจ็บครับวันนี้เพราะว่าเรามีการซักซ้อมกันเรียบร้อยฮะบอกว่าเวลาพี่แจ็คถามนะฮะต้องบอกว่าไม่เจ็บอย่างเดียว นะฮะโอเค เอานะครับ พร้อมนะครับนะฮะไฟพร้อมนะฮะคนพร้อมนะครับนะฮะมาดูการเจาะของแจ็ค ดอสันนะฮะครับทุกคนเห็นในทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ ครับนะฮะไม่ออกครับนะฮะแสดงว่ามันต้องใช้อุปกรณ์แล้วครับช่วยนะฮะ ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ อย่าดูนะครับถ้ากลัวนะครับนะฮะเดี๋ยวเป็นลมนะครับนะพี่แจ็คช่วยเราไม่ได้นะครับนะฮะ ครับนะฮะผ่อนคลายครับน้องอ้อนนะฮะ ครับนะฮะ ดูครับนะฮะ ครับนะขอกล้องนะขอ นะฮะผ่อนคลายครับไม่เจ็บครับนะฮะประกันได้เลยมากับ Jack Dorson พวกเราจะไม่เจ็บนะ ครับเราจะรู้สึกสบายด้วยซ้ำไปนะฮะผ่อนคลายเยอะๆครับนะใครที่ไม่เห็นเดี๋ยวไปดูในคลิปก็จะเห็นนะฮะ ครับนี่ครับการเจาะหัวนมที่สวยงามนะฮะ บอกได้เลยว่าสวยนะฮะ หัวนมของเธอตั้งดีเหลือเกินนะน้องอ้อนนะฮะโคตรดีเลยครับนะฮะพี่ชอบตรงที่มันใหญ่นี่แหละครับ ใหญ่มากฮะยิ่งกว่าหัวนมผู้หญิงบางคนนะฮะนี่หัวนมเมียพี่ยังเล็กกว่านะ <laughs> สวยนะฮะสวยจริงนะฮะ ชอบนะฮะ เดี๋ยวเราล็อกให้ครับนะฮะ ต้องใช้พลัง8ส่วนนะครับนะฮะ ครับ เขาบอกว่าคนร้าน Jack Dorson มันเยอะฮะที่จริงไม่ได้เยอะหรอกครับนะฮะมีทุกคนมาดูครับนะฮะไม่มีคนเจาะ โอเคนะฮะโอเคหนึ่งข้างผ่านไปครับนะฮะไวเหมือนโกหกครับนะฮะ สีหน้าสีตายังสบายอยู่ครับนะฮะ แสดงว่าไม่เจ็บเท่าที่ควรนะครับนะฮะ โอเคนะฮะนี่ครับ นะฮะเราจะฉีดน้ำยาให้แล้วครับนะฮะอันนี้ สวยครับนะฮะสวยมากนะฮะสวยมาก นะฮะ เห็นไหมอ้อนสวยนะ นะฮะอ้อนครับหนึ่งข้างผ่านไปคือที่จริงชีวิตเราเนี่ยเราแทงแต่คนมาเยอะใช่ไหมนะฮะแทงทุกวันเลยนะฮะวันนี้เราโดนแทงเป็นไงบ้างเจ็บไหม โอ้โหไม่เจ็บครับนะฮะโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากอันนี้ ถุงมือมัดนี่เป็นโบเราไม่ต้องถอดออกนะไปตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เลยครับนะฮะ ขับรถมาใช่ไหม รถอะไรจักรยาน รถเก๋งนะฮะโอเคอ่ะต่อเลยครับต่อเลยฮะไม่เจ็บต่อเลย นะฮะ ครับนะฮะเอ้าต่อครับนะฮะในเมื่อไม่เจ็บนะฮะ ถึงเจ็บก็ต้องต่อนะฮะนะครับ ครับนะฮะ โอเคนะฮะมิมก่อนนะฮะ เฮ้ยหาย นะฮะนี่เห็นไหมฮะยังหยิบเข็มผิดนะฮะเข็มมันมีหลายไซส์นะฮะถ้าหยิบผิดพี่ก็ไม่เก็บนะฮะเพราะว่าเข็มมันผิดแล้วก็ต้องทิ้งครับนะ ครับนะฮะเมื่อกี้หยิบผิดไซส์ฮะเมื่อกี้ใหญ่กว่าเยอะเลยครับนะฮะอันนี้จะเล็กลงมาอีกนะฮะ นะ เราอาจจะเหม็นจักแร้พี่หน่อยนะทนเอาหน่อยนะนะฮะแต่พี่ใช้เตาเหยียบโลกครับนะฮะ พอทนได้อยู่นะครับนะฮะ โอเคนะฮะ ตั้งแต่เจาะหัวนมมาครับนะฮะคนคนนี้พี่บอกเลยนะฮะว่าหัวนมใหญ่มากพี่ชอบจังเลย จับได้มั่นโคตรเลยครับนะฮะครับนะฮะ โอเคนะฮะโอ้สุดยอดครับสวยจริงๆนะฮะก็คือเจาะได้ดีเยี่ยมนะฮะครับนะฮะ
ว่าไง
แล้วที่สำคัญคือหัวนมใหญ่ดีจังเลยนะฮะ นี่เมียเธอต้องดูดแน่ๆเลยแต่มันใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
ที่
แต่อาทิตย์นี้อย่าดูดนะฮะพี่ขอร้องนะครับนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าพี่แจ็คไม่เตือนนะครับห้ามดูดเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวมันเกี่ยวฟันเราครับไม่ใช่เรา
โอ้ยเหี้ยมันกูอยู่เจเจจีนอยู่เลย
ไม่ต้องช่วยพี่ครับนะเราอยู่เฉยๆเราพี่กำลังหาเหลี่ยมเข้าเฉย
เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวกูบอกได้ปะ ไม่ มันมึงไม่รู้จักเขาจะไม่นี่กูก็เพิ่ง ไอ้นี่
ขอมือนะครับ
ก็กูต้องไปเอาไง
ครับนะฮะเราก็ได้จุดสำคัญนะฮะ
ว่ามันนานหรือเปล่า
นี่ครับนะเป็นว่าเรียบร้อยนะฮะครับนะฮะ เรียบร้อยครับนะฮะ มาครับนะฮะเรามาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะฮะ แล้วก็จะให้เขากลับบ้านครับนะฮะ ถามว่าวันนี้เจาะสวยไหมสุดยอดนะสุดยอดเลยคือมันตรงนะไม่มีเบี้ยวไม่มีเอียงสวยครับนะฮะแล้วรู้ไหมว่าไอ้นมมันขยายได้ด้วยนะ มีคนหนึ่งฮะเคยขยายกับพี่ครับนะ4 มิลปรากฏว่าขาดครับ <laughs> ทีแรก 2-3 มิลไม่ขาดนะฮะแต่4 มิลขาดเลยครับนะฮะมันเยอะไปนะอันนั้นหัวนมเล็กกับเราเยอะนะฮะของเรานี่4 มิลนี่คงน่าสบายมากครับเพราะนมใหญ่จริงนะครับ ครับโอเคครับนะฮะเอ้านะฮะเป็นว่าเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยเลยนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะอาจจะมีเลือดซึมอะไรช่างมันเนาะติดช่างมันเป็นการเจาะนะฮะครับนะฮะเราเสร็จกันเรียบร้อยนะฮะน้องอ้อนนะฮะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ยเอาใจพี่อีกแล้วครับได้ใจพี่เป็นคนเลยนะฮะสุดยอดเลยขอบคุณมากนะฮะแล้วถ้าเราไม่เจ็บพี่ก็มีความสุขไงนะฮะเพราะว่าไม่อยากให้พวกเราเจ็บนะฮะขอบคุณมากฮะขอให้กลับบ้านโดยปลอดภัยแล้วก็พาเมียเรากลับบ้านเลยนะฮะฝากไว้1 ดอกนะฮะดอกกุหลาบนะฮะโอเค ไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับนะฮะจะติดกระดาษไปด้วยก็ได้นะฮะใครเป็นลม นึกว่าใครเป็นลม นึกว่าคนเป็นลมครับนะฮะโอเค โอเคนะฮะโอเคสวยงามครับนะฮะโอเค